สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้จะเป็นคลิปรวมไข่ขาว 3 เมนูนะคะ เมนูแรกคือไข่ขาวม้วนค่ะ ก็จะเป็นไข่ขาวนะคะที่เหลือจากการทำคลิปที่แล้วนะคะ จะเพิ่มสีสันไข่ขาวด้วยพริกหวานค่ะ วันนี้ใช้2สี สีเหลืองกับสีแดงนะคะ เพิ่มสีเขียวมาด้วยใบหอมซอยค่ะ แล้วก็มีหอมหัวใหญ่ค่ะ ทั้งหมดนี้ 25 กรัมนะคะ ยกเว้นใบหอมค่ะ ใบหอมก็แล้วแต่ตามความชอบเลยนะคะ แล้วก็มีเกลือค่ะ เป็นเกลือสีชมพูนะคะ สีขาวก็ได้ค่ะ เพื่อสุขภาพเนาะ ไม่ต้องใส่เยอะ แล้วก็จะมีพริกไทยค่ะ พริกไทยดำ พริกไทยขาวแล้วแต่เลยค่ะ วันนี้กบใช้ไข่ขาว 300 กรัม อันดับแรกก็จะต้องตีไข่ให้มันขาดออกจากกันก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันยังเป็นก้อนๆอยู่ค่ะ ใส่ทุกอย่างลงไปเลยนะคะ ใครจะเพิ่มเป็นมะเขือเทศก็ได้ค่ะ เราแค่เพิ่มสีสันให้เขาแค่นั้นเอง อยากใส่อะไรก็ใส่ค่ะ อยากใส่ข้าวโพด อยากใส่แครอทได้หมด ปรุงด้วยเกลือเล็กน้อย พริกไทย เอาไปทอดค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไข่ม้วน ไข่โรนะคะ ไข่ขาว อะไรเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ นี่แหละค่ะ ถ้าเราใส่พวกที่เป็นพริกหวานมันก็จะมีความชื้น มันก็จะม้วนยากหน่อยนะคะ แล้วกบก็ไม่ได้ใช้กระทะเทฟลอนด้วยค่ะ มันก็เลยเพิ่มความยากเข้าไปอีกนะคะ เพราะว่าอยากได้ความกรอบก็จะมี2สีค่ะ อันนี้กรอบกว่านะคะ แล้วก็จะกินกับอะไรนะหรอ กินกับอันนี้ค่ะ ซอสพริกศรีราชาค่ะ เข้ากันดีมากๆ ถ้าเป็นเด็กก็กินซอสมะเขือเทศได้ค่ะ เมนูที่2ไข่ขาวเจียวค่ะ ถ้าใครอยากให้ไข่ฟูๆนะคะ ก็ตีให้ขึ้นฟูเหมือนเราทำเบเกอรี่เลยค่ะ ใช้เครื่องตีก็ได้ค่ะ จะฟูสวยงามมาก ตอนนี้ก็ตีไข่รอไปค่ะ ตีจนไข่ขาวขึ้นฟองเลยนะคะ ขึ้นฟองขาว แบบนี้ค่ะ ใส่เห็ดลงไปเล็กน้อย กบใส่เห็ดแชมปิญองลงไปนะคะ ผัดให้เห็ดเขามีความสลดค่ะ แล้วก็ไปผัดด้วยค่ะ เล็กน้อย เสร็จแล้วค่ะเมนูที่2ต่อไปเป็นเมนูพิซซ่าไข่ขาวค่ะ เมนูนี้ถ้าใครอยากได้พิซซ่าที่ฟูๆหนาๆก็ให้ตีให้ขึ้นฟูเลยนะคะ แต่วันนี้กบจะทำพิซซ่าแบบบางๆ และของที่จะมาตกแต่งหน้าพิซซ่าก็เน้นของที่ทำสุกแล้ว เพราะว่าไข่ขาวเขาจะสุกเร็วมาก และใช้เวลาไม่นานถ้าเรานำเอาไปอบ อบจนครบ 15 นาทีแล้วไข่ขาวก็เริ่มเซ็ตตัวนำออกมาทาซอสมะเขือเทศแล้วก็โรยชีสแล้วก็นำเข้าเตาอบอีกครั้ง เสร็จแล้วค่ะพิซซ่าไข่ขาว นี่ขนาดกบไม่ได้ตีไข่ฟูนะคะ ยังหนานุ่มขนาดนี้เลยค่ะ สามีชอบมากชมแล้วชมอีกเลยนะคะ พิซซ่ากบไม่ได้คิดหน้าไว้นะคะ ว่าจะทำเป็นหน้าอะไร เพียงแต่ว่าในตู้เย็นเรามีอะไรเราก็ใส่แบบนั้นเลยนะคะ ถ้ามีซาลามีนะคะ ทุกคนจะรสชาติอร่อยแน่ๆเลยค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ